สวัสดีครับนานาทุกท่านครับผมวันนี้ หงส์แดง ฟิชชิ่งครับจะมา พานานานะครับ มาผสม เหยื่อ ตกปลานิลกันนะครับวันนี้จะมาแนะนำนานานะครับ เพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ใช้สูตร กรอยหมักนะครับหัวกลอยหมักนะครับผม สำหรับตกปลานิลนะครับผม ส่วนผสมก็ตามภาพเลยครับมี ขนมปังสดนะครับขนมปังสดนะครับ สองถุงนะครับผม แล้วก็มีโอเมก้าซองเขียวนะครับโอเมก้าสูตรหนึ่งนะครับ เหยื่อตกปลาหนังและปลาเกล็ดสูตรหนึ่งนะครับ ซองเขียวนะครับหนึ่งถุงนะครับแล้วก็มีลำละเอียดนะครับ สามกิโลกรัมนะครับ แล้วก็มี หัวกอยหมักนะครับหัวเชื้อกอยหมักนะครับ นี่ครับผมหัวเชื้อกอยหมักนะครับ อันนี้ ตักมาจากถังนะครับ หมักไว้นานแล้วครับ หัวเชื้อกอยหมักนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับผม ก็มีกอยนะครับหัวกอยสดนะครับ เอาไปนึ่งให้มันสุกนะครับ พอนึ่งสุกแล้วก็บดให้ละเอียดนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาผสมกับแยมโรนะครับ ผสมกับแยมโรนะครับ แล้วก็ใส่กากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาล แยมโรนะครับหัวกอยที่นึ่งสุกแล้วนะครับปั่นละเอียดนะครับบดให้ละเอียดเลยนะครับมันจะออกเหนียวๆนะครับ แล้วก็แยมโรนะครับใครไม่มีแยมโรก็แยมนมไข่ก็ได้นะครับผม อัตราส่วนผสมทำหัวกอยหมักก็ กอยหนึ่งกิโลนะครับผม นึ่งสุกปั่นละเอียดบดละเอียดแล้วนะครับแล้วก็ แยมโรนะครับหรือแยมนมไข่นะครับ สามกิโลนะครับ หรือใครจะใส่ห้ากิโลก็ได้นะครับถ้ามีทุนเยอะนะครับ ก็ กากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลหนึ่งลิตรนะครับผม ขวด หนึ่งลิตรนะครับผม ผสมคลุกเคล้าปั่นเข้ากันนะครับแล้วก็หมักใส่ถัง ปิดฝาไว้นะครับผมก็ หัวกอยนี่นะครับไม่ต้องหมักนานนะครับแค่ อย่างต่ำเนี่ยสักสามเดือนนี่ก็เอามาใช้ได้เลยนะครับผม อย่างสูตรนี้นะครับลำสามกิโลขนมปังสองถุง โอเมก้าหนึ่ง หนึ่งถุงนะครับแล้วก็หัวกอยเนี่ย ประมาณหนึ่งขีดนะครับผม แค่นี้พอนะครับใส่ไม่เยอะนะครับเพราะว่า ตกปลานิลนี่นะครับสูตรหัวกอยนี่ ให้เน้นออกกลิ่น จางๆนะครับไม่เน้นกลิ่นฉุนมากนะครับไม่เน้นกลิ่น กลิ่นแรงนะครับเพราะว่า กลอยเนี่ยมันมันมันมีพิษนะครับเวลา แรกๆเนี่ยปลาอาจจะเข้าดีนะครับถ้าถ้าเกิดเราใส่เยอะเกินไปเนี่ยมันจะ ทำให้ปลากินมากๆแล้วมันจะทำให้ปลาตายได้นะครับ แล้วก็ปลามันอาจจะเข้าห่างตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเอามาผสมสูตรเหยื่อเนี่ยนะครับ ก็ใช้แค่หัวเชื้อเนี่ยประมาณสักหนึ่งขีดนะครับ นะครับต่อลำสามกิโลนะครับ ขนมปังสองถุงนะครับโอเมก้าหนึ่งหรือใครจะใส่โอเมก้าสองสูตรสองก็ได้นะครับผมหนึ่งถุงนะครับ แล้วก็ปั่นผสมนะครับ หัวกอยนี่ปั่นผสมนี่ใส่ถังนะครับหมักทิ้งไว้ สองสาม วันได้นะครับค่อยเอาไปตกนะครับ โอเคครับผมส่วนผสมก็มีแค่นี้ครับผม เดี๋ยวเรามาปั่นผสมหมักกันเลยครับ เอาละครับผมมาต่อกันเลยครับนะครับ ต่อไปนี่เป็นวิธีการ ปั่นนะครับ สูตรกอยหมักนะครับผม เอาไว้ตกปลานิลกันนะครับ ลำสามกิโลนะครับผม ลำสามกิโลนะครับก็ทยอยใส่นะครับ ทีละกิโลนะครับผมแบ่งส่วนผสมเอานะครับเพื่อที่จะปั่นได้ง่ายๆนะครับผม นี่ครับ ใส่ไปนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็นี่ครับ กลอยนะครับผมหัวกลอยหมักนะครับ ใส่หนึ่ง หนึ่งขีดนะครับต่อลำสามกิโลนะครับ ก็ทยอยใส่ไปนะครับทีละหน่อยนะครับ เพราะว่า ถ้าใครมีเครื่องเครื่องปั่นแบบแรงๆนะครับก็ใส่ทีเดียวหมดเลยก็ได้นะครับ แต่ของผมเครื่องปั่นมัน มันไม่แรงนะครับต้องใส่ทยอยปั่นทีละน้อยนะครับนี่นะครับ เนื้อกอยหมักนะครับผมก็ กลิ่นมันจะแรงหน่อยนะครับ นะครับแบ่งเป็นสามครั้งนะครับก็ใส่ไป นี่ครับใส่ไป ที่สอง ก็จะเป็นนี่ครับโอเมก้าสูตรหนึ่งนะครับ สำหรับปลาหนังและปลาเกล็ดนะครับผม นี่ครับมีรูปปลานิลปลาตะเพียนปลาสวายนะครับ <coughs> ใส่ไปเลย อันนี้เราก็แบ่งใส่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าจะปั่นประมาณสามรอบนะครับ เนื่องจากว่าถังมัน เล็กนะครับ มันปั่นได้น้อยนะครับ นี่ครับใส่ไป ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามนะครับแบ่งเป็นสามรอบนะครับ แล้วก็ ขนมปัง ขนมปังสดนะครับสีขาวนะครับผม ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็น อันนี้ใส่สองถุงนะครับลำสามกิโลขนมปัง นี่เราก็แบ่งๆไปนะครับ เอาละ นี่ครับเสร็จแล้วก็ทำการปั่นได้เลยนะครับ ปั่นละเอียดดีมากครับผม หอมมากๆเลยครับ สูตรกรอยนะครับผมเสร็จแล้วก็ เปิดออกนะครับ เอาลงใส่ถังได้เลยนะครับลงใส่ถังนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ รอบที่สองครับ สูตรนี้นะครับไม่จำเป็น เอ่อจะต้องเป็น ไม้อ่อยนะครับไม้ธรรมชาติไม้ยังไม่เคยตกก็มีถ้ามีตัวมันมันมันก็กินนะครับผม ปลานิลปลาตะเพียนนะครับ หลักๆนะครับเราหวังผลกับปลานิลครับผม นี่ครับ หัวกลอยครับผม ใส่ไป นี่ แล้วก็รำ ใส่ไปครับ เอาละ ปั่นครับพี่น้องครับ เอาละครับ ต่อไปก็ ครั้งที่สามครับนะครับสามโลครับลำหมดพอดี นะครับ หัวกรอยนี่ต้องให้กลิ่นมันออกจางๆหน่อยนะครับไม่ให้กลิ่นแรงนะครับ ต้องกลิ่นจางๆหน่อยนะครับถ้ากลิ่นแรงนี่นะครับปลาอาจจะเข้าแค่ ครั้งแรกที่ไปตกนะครับ ครั้งที่สองไปนี่ ถ้าเป็นไปตกที่เดิมนะครับ ปลาอาจจะกินห่างตัว นะครับเพราะว่า ถ้าใส่หัวกลอยกลิ่นแรงๆไปเนี่ยนะครับ กลอยมันมีพิษนะครับ ปลามันก็จะทำจะทำให้ปลากินห่างตัวนะครับ เอาละครับ ครั้งที่สามครับ ปั่นได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยว เอาใส่ถังได้เลยนะครับ หัวกรอยนะครับ สูตรปลานิลนะครับผม เอาละครับผมนะครับ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเราก็ เอาใส่ถังแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาไว้นะครับ สองสาม วันนะครับ เอาไปตกได้เลยนะครับผม ก็เรียบร้อยครับ สูตรหัวกลอยหมักเอาไว้ตกปลานิลนะครับผม ก็ <coughs> ทบทวนสูตรกันอีกทีนะครับ ก็มี หัวกรอยหมักนะครับผมหนึ่งขีดนะครับ ผสมกับ รำละเอียดนะครับสามกิโลนะครับผม แล้วก็ขนมปังนะฮะขนมปังสดนะครับ สีอะไรก็ได้นะครับสองถุงนะครับ แล้วก็มี โอเมก้าสูตรหนึ่งนะครับซองเขียวนะครับผมหนึ่งถุงนะครับ ปั่นให้เข้ากันนะครับ จะเอาไปตกเลยหรือว่าหมักสัก ใส่ถังปิดไว้สัก สองสาม วันค่อยเอาไปตกก็ได้นะครับผม แต่ถ้าหมักไว้ สองสาม วันจะเข้าท่ากว่านะครับผม ตามที่ผมเคยใช้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นหมายธรรมชาติหรือหมายอ่อยนะครับผมก็เน้นๆปลานิลครับสูตรนี้ครับ มีตัวได้แน่นอนครับผม ก็แถมนิดนึงครับผม ใช้ตะกร้อวิ่งนะครับ ตะกร้อเบอร์สามนะครับเล็กๆเข้าหัวแม่โป้งนะครับสาย พี อี เส้นเล็กๆนะครับยาวสัก สองนิ้วนะครับผม ผูกด้วย ปลายสายด้วยเบ็ดจินุนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งก็พอแล้วนะครับเพียงพอแล้วตกปลานิลนะฮะ จินุเบอร์หนึ่งนะครับสาย พี อี สัก สามสิบปอนด์นะครับยี่สิบ สามสิบปอนด์ก็ได้นะครับกำลังพิ้วๆเลยนะครับเกี่ยวเม็ดโฟมจิ๋วๆนะครับ ก็มีเทคนิค อีกนิดนึงนะครับสำหรับหมายไหนที่มีปลานิลตัวใหญ่ๆนะครับ ถ้าเรารู้ว่ามีปลานิลไซส์ครึ่งโลไซส์โลนะครับ เข้ามากินเหยื่อนะครับก็ ปลานิลตัวใหญ่มันจะกินละเอียดขึ้นนะฮะ ก็ให้นาๆนะครับโหลดเม็ดโฟมลงนะครับเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ มันจะกินเหยื่อแบบนอนอยู่กับพื้นนะฮะ นะครับแต่ถ้าเป็นปลานิลตัวเล็กๆเนี่ยนะครับมันจะกินเหยื่อที่แบบว่า ฟุ้งๆลอยขึ้นนะครับนะครับแล้วก็ กินที่ก้อนเหยื่อนะครับแต่ถ้าเป็นปลานิลตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับมันส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะกินเหยื่อที่แบบ กองอยู่กับพื้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราใช้เม็ดโฟมจิ๋วๆเล็กๆนะครับเกี่ยวที่เกสรดวงเบ็ดนะครับ มันจะทำให้นะฮะดวงเบ็ดเนี่ย ไม่ไม่ถึงกับลอยพ้นขึ้นมาเหมือนเราเกี่ยวเม็ดโฟมเม็ดใหญ่ใช่ไหมครับ มันก็จะเลี่ยๆอยู่หน้าดินกองอยู่กับ กองไอ้ก้อนเหยื่อนะครับ ปลานิลตัวใหญ่มันก็ไปกินครับดูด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 ครับ นะครับนั่นแหละครับเลยเป็นสาเหตุให้ทำไม ทำไมมือเก๋าๆมือเก่งๆที่เขาตกปลานิลใหญ่ๆกันเนี่ยทำไมเขาได้ตัวใหญ่ๆนะฮะก็เพราะว่าเขาโหลดนะครับ ใช้เม็ดโฟมเม็ดจิ๋วๆนะครับปลานิลตัวใหญ่ๆมันจะกินนอนนะครับ จะกินเหยื่อนอนนะครับแล้วมันก็จะกินเบามากด้วยนะครับ <laughs> มันจะกินแบบกระตุกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนปลานิลเล็กนะครับปลานิลเล็กนี่กระตุกแบบกดคันค้างเลยใช่ไหมครับปลานิลใหญ่ๆนี่บางทีนะฮะ กินแล้วก็อยู่เฉยๆอย่างเงี้ยนะครับคันตึงๆนิดๆนะครับผม <laughs> ทำไมสังเกตก็ไม่รู้นะครับยิ่งถ้าคลื่นลมแรงนี่แล้วกันเลยครับผม โอเคครับผม ก็เดี๋ยว คลิปหน้านะครับจะเป็น อ่าเป็นการ บอกนะนะอีกสูตรหนึ่งนะครับสำหรับตกปลานิลอีกเหมือนกันนะครับผมซึ่ง ผมเอาไป ใช้แล้วก็ได้ผลดีพอๆกันนะครับผมแต่ว่าสูตรนี้จะเป็นสูตรหอมครับผมนะฮะสูตรเน้นหอมๆมากๆเลยนะครับผม ก็ปลานิลก็เข้าดีเหมือนกันครับผมไม่ว่าจะเป็นไม้อ่อยหรือไม้ธรรมชาตินะครับก็มีตัวก็ได้แน่นอนนะครับทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับผมก็คอยติดตามรับชมกันอีกสูตรหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็หงแดงฟิชชิ่งนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับได้ตัวก็เอาไปเอาสูตรนี้ไปใช้กันถ้าได้ตัวไงก็เข้ามาทักทายบอกกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้หงแดงฟิชชิ่งลาไปก่อนครับสวัสดีครับ